The Loyal Pin Merchandise.
Box Set พิรามิส X ปิ่นภักดิ์จำหน่ายแล้ววันนี้ที่ Line ID @pyramis Official
ไปเที่ยวหัวหินครานี้เป็นอย่างไรบ้างหญิงปิ่น
สนุกมากเพคะท่านอา ได้เดินเล่นชายหาด ได้ขี่ม้า ได้กินอาหารทะเลด้วยเพคะ
ขี่ม้าเช่นนั้นหรือ เหตุใดจึงเล่นอะไรโลดโผนนัก หากตกม้าขึ้นมามันจะไม่คุ้มกันกับที่ได้เล่นสนุกเพียงเล็กๆน้อยๆนะหญิงปิ่น
ต่อไปหญิงจะระวังให้มากเพคะ
แหวนวงที่หญิงปิ่นสวมอยู่นั่นซื้อมาจากหัวหินหรือ
คือ
ว่าอย่างไรหญิงปิ่น แหวนที่ใส่อยู่ได้มาจากไหน
ท่านหญิงอนิลพัฒน์ประทานให้เพคะ
ประทานให้ เนื่องในโอกาสอันใด
ไม่มีโอกาสอันใดเพคะ เพียงนึกอยากประทานให้ คงคล้ายที่ท่านป้าอริสาประทานเครื่องประดับทับทิมล้อมเพชรให้หลานกระมังคะ
ท่านหญิงอลิสาประทานให้เนื่องในโอกาสใกล้วันครบรอบวันเกิดของหญิงปิ่น หาใช่ไม่มีวาระโอกาสพิเศษ มีเหรอ ท่านหญิงอนินจะประทานของสูงค่าเช่นนี้ให้กับหญิงปิ่นโดยปราศจากเหตุผลใดๆ
หญิงไม่ทราบเพคะ
อามองปราดเดียวก็รู้แล้วว่าแหวนวงนั้นมีราคาแพงนัก เหตุใดหญิงปิ่นจึงรับมันมาง่ายๆโดยไม่ได้ไต่ถาม
หญิงเพียงไม่กล้าปฏิเสธของจากผู้ใหญ่ อย่างที่ท่านอาเคยสอนหญิงว่า ท่านหญิงอนิลพัฒน์นั้นถือศักดิ์เป็นท่านอาองค์เล็กของหญิง
เช่นนั้นก็พอเข้าใจได้ ว่าแต่ เหตุใดหญิงปิ่นถึงเลือกที่จะสวมแหวนที่นิ้วนางข้างซ้ายหรือ ทราบความหมายของมันหรือไม่
ทราบเพคะ
หากทราบและเหตุใดยังคงสวมอยู่ ถอดแหวนออกมาให้อาเดี๋ยวนี้นะหญิงปิ่น
พระวรกายท่านไม่ค่อยแข็งแรง หากทรงกาสะเมื่อใด ให้จิบพระโอสถน้ำก็จะทรงดีขึ้น เข้าไปใกล้ๆท่านสิ
ชื่ออะไรหรือ
หม่อมฉันชื่อปัทนิกาเพคะ
ชื่อเพราะนี่
ขอบพระทัยเพคะ
เงยหน้าขึ้นมามองกันหน่อยเถอะแม่ปัด คุยกับเราดีๆ อย่าได้คุยกับเท้าเราเช่นนั้น
หม่อมฉันขอประทานอภัยเพคะ
ต่อไป หน้าที่ของเธอ คือรับใช้ใกล้ชิดเรา เราประสงค์สิ่งใด ก็จัดหามาให้ คอยติดสอยห้อยตามเรา อ่านหนังสือให้เราฟัง พอเราหลับ แล้วค่อยกลับห้อง หรือจะนอนข้างเตียงเรา ก็สุดแล้วแต่
เพคะ ความรักเหมือนโรคา บันดาลตาให้มืดมน ไม่ยินและไม่ยน อุปสรรคใดๆ ความรักเหมือนโคถึก กำลังคึกที่ขังไว้ ก็โลดจากคอกไป บ่ยอมอยู่ณที่ขัง ถึงหากจะผูกไว้ ก็ดึงไปด้วยกำลัง ยิ่งห้ามก็ยิ่งคลั่ง บ่หวนคิดถึงเจ็บกาย
แม่ปัด คิดเห็นเช่นไรกับกลอนบทนี้
หม่อมฉันสงสัยว่าที่แท้แล้วฤทธิ์ของรักนั้น มิอาจร้ายกาจรุนแรงดังที่บทกลอนนั้นว่าไว้เพคะ
หากเธอรู้จักมันจริงๆแล้ว เธอจะไม่พูดเช่นนี้ พิษของรักนั้น ตอกตรึงกักขังเธอไว้กับความว่างเปล่า ไม่แน่นอน ไปจนตลอดชั่วอายุขัย
เช่นนั้น แลดูพิษของรักน่ากลัวนัก
ที่น่ากลัวกว่านั้นคือ เข้ามาใกล้ๆสิ เราจะบอกให้
เพคะ
ยื่นมือมาสิ
เหตุใดจึงประทานแหวนล้ำค่าเช่นนี้ให้หม่อมฉันหรือเพคะ
ที่น่ากลัวกว่านั้น ความรักมักเกิดขึ้น โดยไม่เลือกบุคคลและเงื่อนไข เข้าใจที่เราพูดหรือไม่
ทูลกระหม่อมเพคะ ทูลกระหม่อมเพคะ กระหม่อมเพคะ กระหม่อม กระหม่อม กระหม่อม
คุณปิ่น คุณปิ่น
ฮะ
คุณปิ่นใจลอยไปไหนคะ มีเรื่องอะไรหรือเปล่า
ท่านอาสงสัยเรื่องแหวนที่อนิลประทานให้หญิงค่ะ
อย่างนี้นี่เองเหรอคะ
หากแหวนวงนี้ทำให้คุณปิ่นลำบากใจ จะถอดเก็บไว้ หรือเปลี่ยนไปสวมนิ้วนางข้างขวาก็ได้นะคะ
ไม่ค่ะ อนิลประทานแหวนวงนี้ให้กับหญิง เป็นตายร้ายดีอย่างไร หญิงก็ไม่มีทางถอดแหวนวงนี้ออกจากนิ้วหญิงเด็ดขาด
ไม่ถอดก็ไม่ถอดค่ะ คุณปิ่นไม่ต้องคิดมากนะคะ ยังไงอนิลก็จะหาทางแก้ปัญหานี้ค่ะ
อนิลจะทำอะไรคะ
หลานนั้นปักใจจริงจังกับน้องหญิงเหลือเกินท่านอา
อาจจะช่วยเท่าที่พอช่วยได้ ชายเกอร์อย่าเป็นกังวลไปเลย
The Royal Pin Lantern Night Presented by Dreamy Bubble Milk Tea จำหน่ายบัตร live streaming ราคา 850 บาทแล้ววันนี้ที่ thaiticketmajor.com
The Loyal Pin Merchandise มีจำหน่ายแล้ววันนี้ที่ Line @The Loyal Pin